นะครับเห็นไหมแต่โดยรวมแล้วก็เล่นได้สบายๆนะครับอ่ะ นี่มึงมึงโดนแล้วโดนแล้ว โอ๊ย เคเคไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วใส่คาถา หุ่มนี่ครับก็ยังอยู่ที่ร้อยเฟรมนะ ถือว่า แรงมากครับผมมาเล่น FiveM ครับผมปรับความละเอียดที่ Full เอช ดี การตั้งค่าส่วนใหญ่ปรับเป็น Very High ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ frame rate ที่ได้ก็อยู่ประมาณแปดสิบเฟรม ถ้าอยู่คนเดียวก็ประมาณร้อยเฟรมนะครับเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราดูตรงที่เขายืน เอ เอฟ เค กันนะครับ แต่ช่วงเช้าคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อาจจะทำให้เฟรมสูงขึ้นหน่อยนะครับผมเนี่ย ตรงนี้ก็แถวน้ำด้วยนะครับก็อยู่ประมาณหกสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรม โดยรวมแล้วก็เล่นลื่นนะครับแต่ถ้าแบบใครเน้นปั่นเฟรม จี ที เอ วี FiveM เพียวๆเลยอ่ะไม่ได้แบบ เอาไปตัดต่ออะไรเงี้ยนะก็ดูเป็น ไอ สาม เจ็ดสิบสอง ก็ได้นะครับเพราะว่ามันราคาเท่ากันกับตัว Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย นะครับราคาก็เฉลี่ยเฉลี่ย ไม่ต่างกันมากนะครับแต่ถ้าใครแบบเน้นตัดต่อด้วยเน้นทำงาน หลายอย่างพร้อมๆกันด้วย นะครับก็ดูเป็นตัว Ryzen ห้า ก็ได้ เพราะว่าถ้าปั่นเฟรมไหนตัว ไอ สาม หนึ่ง สาม เอ้ย หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เอฟ อาจจะปั่นเฟรมเล่น FiveM ได้เยอะกว่านะครับ แต่มันจะได้แค่สี่ core แปด thread นะ ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ เอฟ อ่ะแต่ตัว Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย จะได้ถึงหก core สิบสอง thread เลยนะครับก็จะ เด่นคนละด้านนะครับ ไอ สาม เน้นปั่นเฟรมแต่ถ้าเป็นตัว Ryzen ห้า สี่พันห้าร้อย เนี่ยก็จะเน้นทำงาน multitasking นะครับทำงานหลายจอเปิดหลายจอ เน้น core เยอะๆนะครับ ถ้าใครสายตัดต่อเนี่ยแนะนำเลยแต่ถ้าใครสายเกมจ๋า ก็ดูเป็น ไอ สาม หนึ่งสองหนึ่ง เอฟ ก็ได้นะครับเห็นไหมแต่โดยรวมแล้วก็เล่นได้สบายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองปิดเงากันดูบ้างครับว่าจะได้ประมาณกี่เฟรม ครับปิดเงาก็นี่เลยครับกระโดดมาหนึ่งร้อยยี่สิบเฟรมหนึ่งร้อยเฟรมต้นๆครับ มาลองอยู่แถวๆตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเฟรมโดยรวมแล้วก็คือจากประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมเนี่ยกระโดดมาเป็นร้อยเฟรมได้แบบ สบายๆเลยนะครับอ่ะใครจะเอาไปเล่น FiveM นะก็ลองดูครับผม เล่นได้ หายห่วงครับผมเล่นลื่นๆครับทำ story ทำงานดำได้หมดเลยครับผม กับสเปคนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูผล test เกมอื่นๆกันบ้างครับผม เราก็มาทดสอบกับ Call of Duty กันเลยครับ Full เอช ดี ปรับ Extreme ปรับสุดนะครับ เอฟ เอส อาร์ ปรับโหมด balance ครับ นะครับ frame rate ที่ได้ก็โอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบเฟรมเลยนะ โอ้โหเดี๋ยว ทำไมปืนเขามาแรงขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โหนี่มันปืนอะไรเนี่ย เอ เค แล้ว ลูกซองลูกซอง การ์ดจอรันเต็มที่ครับผม เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ใช้งานประมาณ สี่สิบเก้า เปอร์เซ็นต์ ครับ อุณหภูมิก็เย็นๆเลย บอกเลยว่าเล่น Call of Duty ได้อย่างลื่นไหลแน่นอนครับ โอ๊ย จากไหนวะ เล่นลื่นมากครับทุกคน สะใจแน่นอน เอ้า เฮ้ย ข้างหลังปะ ไหนวะ ภาพสวยมาก เอาเพื่อนโดนกับดักแล้ว เอาลงไปไปเลยมึงตายแน่มึง โอ้ย โอ้โหไม่เคยจะยิงใครโดนเลยนะฮะไอ้พวกเนี้ย อ๋อกด F แล้วเกิดใหม่เลยดีจังวะ เฮ้ย ไหนวะ นะครับ เล่นพวก Call of Duty Warzone อะไรพวกนี้หมดเลยว่าหายห่วงครับผม กับดักกับดัก ฉันเห็นหรอกฉันเห็นฉันเห็น มีคนไม่ได้ก็ยิงกับดักนี่เหรอวะ โอ๊ย โอ้โหหน้าชา อืม ปาไปเออ นี่มึงมึงโดนแล้วโดนแล้ว โอ๊ย โอ้โห อ่ะ บอกเลยว่าเล่นได้ลื่นไหลครับผม หายห่วงครับใครจะไปเล่นเกมแนว Warzone เกมแนวสงครามครับ พับจง พับจี ได้หมดนะครับถ้าเกมนี้ เดี๋ยวล่ะ เล่นลื่น พับจี ก็สบายหายห่วงครับ พับจี Valo อะไรเงี้ย ไปไหนแล้ววะ โอ๊ย เคเคไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว เรามาต่อเกม Hogwarts Legacy กันเลยนะครับปรับ Ultra ภาพสวยที่สุดแล้วก็เปิดแสงแรงเงาที่สวยสมจริงนะครับถ้าเกมนี้เล่นลื่นเกมอื่นก็ชิวๆเลยนะครับเพราะว่าการ์ดจอ สี่ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยแรงมากนะครับแล้วก็ยิ่งไปเจอที่เกมรองรับ Frame Generation นะครับบอกเลยว่า frame rate สูงขึ้นไปแล้วก็ภาพยังคงคมชัดอยู่ด้วยนะครับอันนี้ก็เปิด ดี แอล เอส เอส ในโหมด Balance นะครับเปิด Frame Generation ไปเดี๋ยวเราไปลองทดสอบกันครับ เฮ้มาแล้วครับ frame rate ที่ได้โอ้โหร้อยสามสิบ ร้อยห้าสิบเฟรมกันเลยทีเดียวแล้วก็ เล่นได้ลื่นไหลนะครับแรมเครื่องกินไปประมาณสิบห้ากิก ซี พี ยู ใช้งานประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับปึ๊บ เล่นลื่นไหลนะเดี๋ยวลอง ขี่ไม้กวาดดูสักหน่อย นะครับปึ๊บ นี่ มาที่ฉากมี monster เยอะๆนะ ปึ๊บ นี่ครับโอ้ถือว่า frame rate ทำได้ดีครับผม ไปเดี๋ยวมาลอง สาด skill สักหน่อยตัวนี้มันยืนได้ปะ แอบตุยแอบตุย นี่ เปิดก่อนได้เปรียบนะครับ เปียง โอ้ frame rate ก็ยังอยู่แบบ หลักร้อย up ครับ เฮ้ยเฮ้ยนี่สัตว์ใส่คาถา พุ่มนี่ครับก็ยังอยู่ที่ร้อยเฟรมนะ ถือว่า แรงมากครับผม ตุ่มฟุบ มามามา นี่ โหเล่นลื่นมากครับทุกคนโอ้ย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  โอ้โดนโดนโดน นี่แน่ยัดตูดเลย เออบล็อกครับนี่ก็ไปคืนเก็บมานาเก็บมานาไว้ทำมันตีต่อ นี่ ระเบิดวงกว้างบล็อกครับนี่ เบิดก็ไปกินอีกเก็บ เก็บ บล็อกลบลบ นี่แน่ นี่นี่แน่ ดูมานาครับดูมาดูมานา มาแล้วมาแล้วเฟฟ อันตีมาแล้วครับ ตุ้มระเบิดพุงโอเคครับได้สองนาทีกว่าแล้วเดี๋ยวเราจะรีบปิดจ็อบเลยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เจอเจอยาเจอยาเก็บยาก่อน บล็อก นี่ โอเคครับเรามาปิดจ็อบกันดีกว่า อู้ โหทะลุสอง โอเคครับ ตามนี้เลยโอ้โหเดี๋ยวตรงนี้เอฟเฟกต์สวยมากครับโหเล่นลื่นๆ